โรงเรียนวัดศรีสุวรรณนะคะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กค่ะ มีจำนวนบุคลากร 8 คน จำนวนนักเรียน 59 คนค่ะ ซึ่งโรงเรียนของเราได้รับความเมตตานะคะ จากปศส รุ่นที่ 18 ค่ะ สถาบันพระปกเกล้า มามอบวัสดุครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ค่ะ และอุปกรณ์การเรียน มอบทุนการศึกษาต่างๆ ให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดศรีสุวรรณของเราทุกคนเลยค่ะ
สถาบันพระปกเกล้านอกเหนือจากที่จะมีการเรียนการสอนด้านวิชาการแล้ว ก็ยัง สืบสานในเรื่องของพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับต่อเนื่องมารัชกาลที่ 10 ในเรื่องของการมีจิตสาธารณะที่ทำประโยชน์ให้สังคม ในกลุ่มของนักศึกษา รุ่นที่ 18 ปศส 18 นี้เนี่ยก็ได้มีกิจกรรมจิตอาสานะครับหลังจากที่เราจบการศึกษาแล้วก็ยังมีกิจกรรมร่วมกันนะครับเป็นเช่นนี้เป็นประจำทุกปีครับ อันหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้แล้วก็ยึดถือกันก็คือ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะครับเพราะฉะนั้นเรามีส่วนที่เราจะ สื่อสารกับสังคม การช่วยเหลือสังคมนะครับการทำประโยชน์นะครับเราก็จะเชิญชวนนะครับเพื่อนๆในรุ่นนะครับ มาร่วมกันตรงนี้ซึ่งเราก็ทำอย่างเงี้ยมาเป็นประจำทุกปีนะครับก็ทำให้เป็นสะพานบุญนะครับที่จะทำให้แต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะ ช่วยเหลือสังคมได้ผ่านกิจกรรมต่างๆที่เราร่วมกัน จัดขึ้นมานะครับหลายๆครั้งเราก็ ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นวัดโรงเรียนหรือโรงพยาบาลต่างๆนะครับเหล่านี้ก็จะเป็นกุศลนะครับเป็นสิ่งที่เราคิดว่ายิ่งให้ก็ยิ่งได้ครับผม
เป็นครั้งแรกค่ะที่เด็กๆจะได้เรียนกับห้องคอมพิวเตอร์นะคะ นักเรียนตื่นเต้นมากค่ะที่มีโอกาสนะคะ สักครั้งที่จะได้จับคอมพิวเตอร์ โดยที่ไม่ได้มองผ่านจอมือถือนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะที่จะพัฒนาด้านเทคโนโลยีนะคะ ทักษะดิจิทัลนะคะ ให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดศรีสุวรรณของเราค่ะ